ทีนี้ก็จะได้ดูกันถึงไอ้คำว่าธรรมะ คำเดียวนั่นน่ะ มันมีความหมายเกี่ยวกับธรรมชาติอย่างไรบ้าง ข้อนี้ผม ขอ ย้ำให้ช่วยกัน ฟังให้ดีจำให้ดีเอาไปคิดให้ดี จะสะดวก ในการที่จะศึกษาธรรมะอีกมากมาย หรือว่าในการที่จะ ไปพูดจากับคนต่างประเทศ ให้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ได้ ถูกตรงตามหลักของพุทธศาสนา แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถูกตรงกับหลักของพวกอื่นเป็นไปไม่ได้ เพราะเรามีความหมายที่ ไม่เท่ากันอย่างที่กล่าวมาแล้ว ก็ธรรมะ ซึ่งเล็งถึงในสิ่งทุกสิ่งที่มัน เป็นธรรมชาตินั่น เราถือ กันว่า มีอยู่สี่ความหมาย คือมีความหมายอยู่สี่ประเภทก็ได้หรือมีความหมายอยู่สี่ความหมายก็ได้ ความหมายที่หนึ่งคือมันเป็นธรรมชาติ ตามธรรมชาติคือตัวธรรมชาตินั่นเอง เรียกว่าธรรมะคือธรรมชาติ ที่ความหมายที่สอง ธรรมะคือกฎของธรรมชาติ นี่คงจะฟังออกแล้วว่าไม่ใช่ตัวธรรมชาติ คือกฎของธรรมชาติกฎที่มีอยู่ในธรรมชาติ หรือโดยธรรมชาติตามธรรมชาติ เรียกกันสั้นๆว่ากฎของธรรมชาติกันแล้วกัน นี่ความหมายที่สามคือหน้าที่ ตามกฎของธรรมชาติ ความหมายที่สี่คือผลที่ออกมาจากหน้าที่ นี่ทำความเข้าใจเฉพาะไอ้ตัวธรรมชาติเหล่านี้ ว่าอันหนึ่งหมายถึงตัวธรรมชาติที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ทุกอย่างทุกชนิดแหละ อย่างที่พูดแล้วไม่มีไม่ยกเว้นอะไร ที่ในตัวธรรมชาตินั้นน่ะมันมีกฎ ของธรรมชาติสิงสถิตอยู่ด้วย ที่ทำให้ธรรมชาติเหล่านั้นเป็นไปตามกฎ โดยเฉียบขาดเลย นี่เรียกกฎธรรมชาติ จะมาแต่ไหนใครสร้างเนี่ยมันไม่มีใครตอบและไม่ต้องตอบไม่จำเป็นจะต้องตอบ แต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีกฎของธรรมชาติ สิงอยู่เพื่อควบคุมไอ้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเหล่านั้น ให้ธรรมชาติเหล่านั้นเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ทีนี้ สิ่งที่มีชีวิต ทั้งหลายมันก็เกิดมีหน้าที่ขึ้นมา หน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติให้ถูกตามกฎของธรรมชาติ ไม่เช่นนั้นมันจะต้องตายนี่ ความหมายนี่สำคัญมากอ่ะเป็นตัวตัวตัวใจความของเรื่อง หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ความหมายที่สาม ทีนี้ความหมายที่สี่นี่ไม่ค่อยจะสำคัญอะไรนักเพราะมัน มันเป็นผลที่ออกมาจากหน้าที่กันนะถ้ามันมีหน้าที่ทำหน้าที่แล้วมันก็มีผลออกมา จึงเรียกว่าผล ที่เกิดจากหน้าที่ อันที่หนึ่งคือธรรมชาติอันที่สองคือกฎของธรรมชาติอันที่สามคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ความหมายที่สี่ก็คือผลที่เกิดมาจากหน้าที่ ในทุกสิ่งจะเป็นอย่างนี้ ที่เราควรจะสนใจก่อนก็คือ ในคนคนหนึ่งเอาเราเองเป็น เป็นเป็นตัววัตถุสำหรับศึกษา เรานี่ประกอบด้วย ร่างกายนี่ ร่างกายนี่เป็นผมขนเล็บฟันหนังไปก็ตามใจแล้วก็ประกอบอยู่ธาตุดินคือดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่ เป็นอยู่ตามธรรมชาติที่เป็นส่วนร่างกายก็มี และส่วนหนึ่งก็เป็นจิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ที่ทำหน้าที่ของจิตทั้งกายและทั้งจิตนี่ เรียกว่าธรรมชาติ นี่มันกำลังเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ความหมายที่สูงสุดก็คือมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็คือมันเปลี่ยนแปลงนั่นเอง นั่นมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติ เช่นเกิดมาจากท้องแม่เป็นอย่างไรก็เปลี่ยนแปลงมาตามกฎของธรรมชาติ นี่เรียกว่ากฎของธรรมชาติก็มีอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ธรรมชาติคือตัวเรา ทีนี้ไอ้เราเนี่ยที่สมมติเรียกกันว่าเราทั้งกายและใจเนี่ยสมมติเรียกว่าเราเนี่ย มันก็เกิดมีหน้าที่ขึ้นมา มันมีหน้าที่ที่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินั่น มันจึงจะรอดชีวิตอยู่ได้ มันจึงเจริญไปตามที่เราต้องการ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูกตามกฎ ของธรรมชาติแล้วมันต้องตาย ไม่ตายมันก็ลำบาก หรือเราต้องการจะได้ผลดีที่สุดเออมันก็ไม่ได้นะเพราะมันไม่ถูกตาม กฎของธรรมชาติ ดังนั้นจึงถือว่าไอ้สิ่งที่มีชีวิต ทุกชนิด คนก็ได้สัตว์ก็ได้ต้นไม้ต้นไม้ก็ได้ที่มีชีวิตจะมีหน้าที่ ที่จะต้องประพฤติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ ความหมายที่สามเนี่ยสำคัญที่สุด อย่างที่เคยพูดให้ได้ยินบ่อยๆว่าคำว่าธรรมะแปลว่าหน้าที่ นี่ความหมายที่สี่มันก็มีผลเกิดขึ้น บางทีร่างกายเราเนี่ย สบายบ้างไม่สบายบ้างเป็นอย่างนั้นบ้างเป็นอย่างนี้บ้างเป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เนี่ยผลที่มันเกิดมาจากหน้าที่ก็เรียกว่าธรรมะด้วยเหมือนกัน แล้วคุณไป ดูไปเหลือบดูจะเห็นไม่มีไม่มีอะไรที่ยกเว้น ที่อยู่นอกไปจากไอ้คำสี่คำนี้ความหมายสี่ความหมายนี้ได้ แล้วก็ควรจะสังเกตเห็นจะเลยว่าในสี่ความหมายนั้น ความหมายที่สำคัญที่สุดก็คือความหมายที่สาม ที่แปลว่าหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ ความหมายนี้คงใช้กันมาแต่ดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่มนุษย์ต้องทำอะไรให้ถูกต้อง เพื่อความรอดอยู่ได้ ก็เรียกว่าหน้าที่ เมื่อคำว่าหน้าที่หน้าที่ในภาษาไทยเราคือคำธรรมะ ในภาษาบาลี ท่านจึงยึดถือความหมายนี้มาโดยไม่รู้สึกตัวก็ได้เพราะว่าไม่ตอนนั้นก็ยังไม่ต้องไปศึกษาภาษาหรือ บัญญัติคำภาษาปรัชญามันยังไม่มี แต่เขาก็รู้สึก ได้ตามธรรมชาติว่ามันมีสิ่งที่ต้องทำ ละเลยไม่ได้ก็คือหน้าที่คำนี้คือธรรมะแปลว่าหน้าที่ ธรรมะแปลว่าหน้าที่ ถูกที่สุดเลย แต่แต่แปลได้สี่อย่างอย่างที่ว่าแล้วแต่ที่มันจำเป็นจะต้องใช้จะต้องเกี่ยวข้องด้วยมันก็คือ คำว่าหน้าที่ หน้าที่อะไรอ่ะ ก็หน้าที่ให้รอดอยู่ได้ จะเรียกว่าหน้าที่เพื่อรอดชีวิตอยู่ได้และหน้าที่รอดจากปัญหาทุกปัญหา หรือสิ่งไม่พึงปรารถนาทุกอย่างทุกประการให้รอดจากทั้งหมดนี้นั่นคือรอด คำว่ารอดนี่เป็นคำที่ประหลาดคำหนึ่ง รู้กันไว้ เสียทีก็ไม่เสียหลายละคำว่ารอด คือทุกๆศาสนามันจะมีคำว่ารอดเป็นจุดหมายปลายทาง ศาสนาพุทธศาสนาฮินดูศาสนา ในอินเดียกระทั่งศาสนาคริสเตียนคริสตังก็มีคำว่ารอด emancipation salvation อะไรก็ตามมีความหมายเป็นรอดไปกันทั้งนั้น